ร่วมสนับสนุนโดยคู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
รายการพบกันวันอาทิตย์คืนวันนี้เราคุยในเรื่องสาระที่น่าสนใจแล้วก็หาคุยหาฟังได้ยากนะครับ จึงเป็นการคุยกันครั้งที่สองต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกำลังจะคุยกับคนเด็กคนหนึ่งจากเนนเนี่ย แล้วมาเป็นทูตเนี่ยบ้านนอกที่สุดเลย
บ้านนอก <chuckles>
เวลานี้กำลังจะก้าวเข้าไปกระทรวงต่างประเทศแล้วนะครับ ที่ผ่านมานี่
ค่ะ
เล่าเรื่องการศึกษาความยากลำบากนะครับ ก็ท่านเข้ากระทรวงต่างประเทศได้อย่างไรครับ
ก็หลังจาก
เพราะว่าเขาพูดกันว่าที่นั่นเนี่ยเป็นระบบ เจ้าขุนมูลนายสมัยนั้น
หอคอยงาช้างอะไรก็ว่าไป
ต้องมีเส้นนะฮะ
อา ใช่ ลูกทูตทั้งนั้น
นะครับลูกทูตแล้วก็จบปริญญาเอกลูก
อืม
ญาติผู้ใหญ่ แต่ท่านนี่จบมาสายอะไรเนี่ยยาวจังเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็หลังจากที่ทำงานกับองค์กรเอกชนทำงานกับสื่อ ทำงานเป็นไกด์นะก็ได้เห็นชีวิต หลากหลายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะลองดูว่าไอ้ระบบราชการที่เราเคยคิดตอนเป็นนักศึกษาว่ามันคือระบบที่ทำลายศักยภาพคนได้ดีที่สุดเนี่ยว่ามันจริงอย่างที่เราคิดไหม
อะฮะ
ครับ
ก็เลยมองเห็นว่าตอนนี้มันมีราชการที่ไหนรับบ้าง
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ดูเฉพาะกระทรวงต่างประเทศ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูฮะเขาบอกว่ามีกระทรวงต่างประเทศกำลังกำลังรับเจ้าหน้าที่การทูตสามซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรคือเจ้าหน้าที่การทูตสามไม่รู้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไปสมัครเราจะได้เป็นทูตจะได้ออกไปอยู่ต่างประเทศไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ค่ะ
เพียงเพราะอยากจะทดสอบ
อะฮะ
ว่ามันระบบราชการเนี่ยมันเป็นอย่างที่เราคิดไหม
ครับ
ทดสอบความสามารถตัวเองทดสอบระบบราชการ
ทดสอบว่า ทดสอบระบบราชการ
อืม
ก็ไปสมัครสอบก็ไม่รู้เลยเขารับเศรษฐศาสตร์ก็แต่เขาบอกว่ารับเศรษฐศาสตร์
ค่ะ อ
ครับ
ก็ไปก็สมัครสมัครเสร็จ
า
ก็ไม่ได้เตรียมตัวสอบในขณะที่คนอื่นเขาเนี่ยนะโหต้อง
ติวเตอร์อะไรจะอา
เรียนติวตัวต้องเรียนจุฬามาเพื่อเข้าในคณะโดยเฉพาะ
ค่ะค่ะ
เรียนรัฐศาสตร์การทูตมาเพื่อเข้าโดยเฉพาะเราไม่รู้เรื่องทั้งนั้นเลยไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งในกระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปสมัครสมัครสอบข้อเขียน ก็เขียนอะนะเพราะอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันอ่ะ
อา
อ่านเนชั่นทุกวันนะฮะก่อนพรูฟพรูฟทุกวัน
ค่ะ
ก็เอาความรู้ที่จากอ่านหนังสือพิมพ์มาตอบ
ค่ะ
ตอบไปงั้นอ่ะก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
ก็ยังสอบเสร็จก็โอเคไม่ได้หวังนะฮะ
ค่ะ
เอ่อสักวันหนึ่งกำลังทำพรูฟอยู่ที่เนชั่นประมาณสักตีหนึ่งมั้ง
ค่ะ อ๋อ ก็ยังทำอยู่ที่เนชั่นอยู่
ก็ยังทำเนชั่นอยู่ตอนนั้นตีหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อเพื่อนที่สอบด้วยกันเนี่ยเขาก็โทรไปบอกว่าพรุ่งนี้ให้ไปสอบสัมภาษณ์นะว่าอยู่ตัวติดข้อเขียนเหมือนกัน
อ๋อ เหรอ เราก็ไม่ได้ไปติดตาม
คือถ้า
ดฟังผล
ไม่ได้ติดตามเขาว่าไม่ไม่คิดว่าจะได้ว่าจะผ่านถ้าเพื่อนไม่โทรมาบอกก็ก็คือจบนะ
อาๆค่ะ ค่ะ ๆ
ก็เลยอ้าวไปลองไปดูว่าเนี่ยก็กลับบ้านบ้านอยู่ปากเกร็ดไกลมากสี่ห้าแยกปากเกร็ดสมัยก่อนมันทางไกลอ่ะนะนั่งรถสองแถวไป
ค่ะ
ตื่นเช้ามา เป็นลม เพราะทำงานเหนื่อยหนักมากทุกวันนะฮะตั้งแต่เช้าตีห้าตื่นไปรับแขกลงเรือ
อืม ค่ะ
กลับบ่ายสอนหนังสือไปเดชั่นก่อกิจกรรมถึงบ้านตีหนึ่งตีสองอย่างนั้นทุกวัน
อา ค่ะ
นะฮะก็เป็นลมพี่สะใภ้ ก็หายาหม่องยาดมมาให้ดม
อา
ฟื้นขึ้นมาก็บอกว่าไม่ไปไปไม่ไหวไปหน่อยสิตอนนี้มันมีรถเมล์ปหกจากปากเกร็ดเนี่ยวิ่งไปสมุทรปราการแล้วผ่านกระทรวงต่างประเทศพอดี
อืม อ๋อ <chuckles> เออ
ก็ใส่เสื้อผ้าเน็กทงเน็กไทไม่ได้ผูกนะก็แบบแบบ
ค่ะๆเซอร์ๆอาเซอร์
เอ็น จีโอ อ่ะ เอ็น จี โออ่ะนะสไตล์ เอ็น จี โอ ก็ไป คนอื่นเขาใส่สูทผูกไทมา
ๆ ค่ะ
กระทรวงต่างประเทศสมัยก่อนตึกสราญรมย์เนี่ยชั้นล่างมันเป็นห้องแถวห้องยาวห้องประชุมนะ
อา
ยาวมากกรรมการนั่งอยู่สิบริมสุดก็เปิดแอร์เย็นเฉียบแล้วมีพรมแดงให้เราเดินผ่านไปหากรรมการนะเขาต้องการดูบุคลิก
ค่ะ อาๆๆค่ะๆเดินเข้าไปแล้วขนลุก
ดู
เดิน
ซู่เลย
บุคลิกภาพ
เออผมผมไม่สนใจเนี่ยผมเพราะผมคิดว่า
อา ค่ะ
ผมก็มาผมไม่ได้หวังอะผมมาสัมภาษณ์กับสัมภาษณ์
ครับ
ค่ะ
นะครับไปท่านก็ถามว่าทำอะไรมาเป็นอะไรอย่างไร
ถามไหม นามสกุลอะไรลูกใครเรียนจบโรงเรียนอะไร
ถามเออนามสกุลเรารู้ไปเอา ไม่ท่านก็ถามว่าเออจบที่ไหนเรียนอะไรทำอะไรอยู่นะแล้วก็ บวชก็เล่าเป็นเณรมาก็เล่าให้ฟังท่านก็ฟังเสร็จโอเคก็จบแค่นั้น
อา ๆค่ะ อา
แล้วก็กลับกลับโอเคสบายแล้วยังไงก็ไม่ผ่าน
อา ๆ หวังว่าอย่าง คิดว่าอย่างงั้นเพราะสมัยก่อนเขาต้องแบบดูนามสกุล
ยังไงก็ไม่ผ่าน
อ่าลูกใครเรียนโรงเรียน
เออ ซึ่งคนสอบประมาณ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อะไร อาเดี๋ยวนี้ไม่เพราะเป็นกรรมการสอบ
ซึ่งคนสอบประมาณ หลายพันคนนะนะเจ็ดแปดพันคนผ่านข้อเขียนมาสักร้อยร้อยกว่า
ค่ะ อา
เสร็จแล้วพอเขาขึ้นผ่านผ่านสัมภาษณ์หกสิบหกสิบสองคน
ค่ะ อา
ผมได้ที่สี่สิบเอ็ด
โอ้โฮ
ไม่ผมก็มันได้มายังไงผมยังสงสัยเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องชมกรรมการในตอนนั้นนี่นะฮะเริ่ม
น่าภูมิใจนะ
ครับ
มีความคิดว่าคนที่จะมาทำงานเป็นทูตเนี่ยมันควรจะมาหลากหลาย
อา
เออ
นะฮะต้องต้องชมการพัฒนาการสมัยนั้นแล้ว
ๆ ๆ ๆค่ะ
ครับ
อาใช่ ๆ หลายสิบปีที่
นะฮะ
นี่ก็ก็ก็
แล้ว
เอ่ยชื่อได้ไหมครับกรรมการ
ท่านหนึ่งคือท่านทูตสมจิตนะถ้าผมจำไม่ผิด
จำได้ไหม
อ
ฮะฮะ
ท่านทูตสมจิตซึ่งตอนนั้นท่านเป็นกรรมการเป็นรองอธิบดีอยู่กรมเศรษฐกิจ
า
ครับผมครับ
นะเป็นกรรมการหนึ่งในกรรมการ
อืม
ครับ
ท่านนั้น
ค่ะ
นะแล้วก็ผ่านเข้ามาผ่านเข้ามาก็
ๆ
เข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องออกไปอยู่ต่างประเทศนะ
อ๋อ จริงเหรอคะไม่รู้ว่าทูตเขาต้องไปทำอะไรหรือ
ไม่รู้จริงๆคือเป็นเจ้าที่การทูตสามไง
การทูตเขาต้องทำอะไร อ๋อ
คือไม่รู้ว่าต้องไปอยู่ต่างประเทศก็มาอบรมมา
อ๋อ
นี่ท่านฮะ
อะไรต่ออะไรเนี่ย
รุ่นท่านเนี่ยปัจจุบันนี้มีใครบ้างที่ได้กันมา
นพดล เทพพิทักษ์
นพดลเทพิทักษ์นะฮะท่านทูต
อ้าวแล้วท่านทูตนิวซีแลนด์ของเราเนี่ยเหรอคะ
เขา
นิวซีแลนด์นะฮะ
อ๋อ
ได้ที่หนึ่งเขา
ฮะ
อ๋อได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่ง
อ๋อนั่นโอ้เนี่ย
เหรอคะ?
แต่เขาสอบครั้งที่สองนะ
เขานักเรียนทุนฟูลไบรท์นะ
สอบครั้งแรกเขาไม่ผ่านก็มาสอบครั้งที่สองเขา
อ่า ครับ
อ๋
ครับครับ
ได้ที่หนึ่งนะฮะ
อ
ก็ แต่มันสอบทั้งคนที่จะปริญญาโทมาสอบ
ค่ะ ปริญญาเอกก็สอบเข้ากัน
เท่า เออมาเท่ากันโทกับตรี
อ๋อ โทกับตรี
นะฮะสอบข้อข้อเขียนเดียวกันสัมภาษณ์เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาได้ปริญญาโทมาเขาก็ไป
มีท่านทูต
ปรับเป็น ซีสี่
อาๆๆค่ะค่ะ
เป็นเจ้าที่การทูตสี่ปริญญาตรีก็เป็นเจ้าที่การทูตสามนะฮะอันนี้นะฮะ
เป็นซีสามอาๆ ๆค่ะๆค่ะ
ขอแทรกนิดนึงนะการสอบอย่างนี้นะฮะสิ่งที่กระผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยที่ได้รับเกียรติ
ครับ
คือผมปัจจุบันเป็นคนหนึ่งที่เป็นกรรมการที่เป็นคนนอก
กรรมการคัดเลือก
ซึ่งจะมีอยู่สอง
อืม
คือหลังจาก
คน นะ
อา
หลังจาก
นอกนั้นจะเป็น
หลังจากรุ่นพวกผมมานะมีพัฒนาการไปเรื่อยต้องต้องชื่นชมท่านอดีตราชเลขาธิการท่านอาสาสารสินนะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่ท่านปรับวิธีสอบ
ครับ
อ
ว่า
ครับ
ขอกพไปสอบเอง
า
ครับ
แล้วก็เชิญบุคคลจากภายนอกไปเป็นกรรมการเยอะแยะมากมายสาม
ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดสามสิบคนมั้งกรรมการอ่ะ
เอ่อภายนอกมีสองคนฮะ
นะ ภายนอก ตอนหลังมาเพิ่มขึ้นเยอะและกรรมการในกระทรวงอะไรอีกเยอะแยะ
เลยฮะ ครับ
กรรมการทั้งหมดประมาณสามสิบคนนะผมเคยเป็น
จะใช้เส้นใช้
รุ่นผม
กรรมการ
สายฝากลำบาก
ที่สอบไปปีที่แล้วเนี่ย
เออ
อา
สองคนครับเป็นอยู่ไทยรัฐคนหนึ่งนะฮะ
เอออาจจะ ครับ ก็
คุณธงชัย
ค่ะ
ต้องการต้องการให้รู้ว่าคนเหล่านี้
ครับ
เป็นจะทำอะไรอย่างไรได้นะฮะ
อืม
เอาละครับ เวลาจำกัดเมื่อท่านได้บรรจุแล้วตำแหน่งแรกทำอะไรไปไหน
ก็ตำแหน่งแรกก็เป็นเจ้าหน้าที่การทูตสามอยู่กรมเศรษฐกิจนะฮะ
กรมเศรษฐกิจเพราะจบมาเศรษฐศาสตร์
หลังจากอยู่ ครับเสร็จแล้วก็อยู่ทำสักปีสองปีผมก็ได้ทุนรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
อ๋
อ๋อเรียนสาขา
นะฮะไปเรียน
อ
อะไรฮะ
เรียนเศรษฐศาสตร์การเมืองนะฮะ
โอ้โ
เศรษฐศาสตร์การเมือง
ครับเศรษฐศาสตร์
ฮ
ที่ที่
การเมืองที่
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์นะฮะแล้วก็กลับมาอยู่สักปีกว่าๆกระทรวงก็ส่งผมไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย
โอ้โฮ
ซาอุดีอาระเบีย
ไปอยู่ซาอุ
ซาอุดิอาระเบีย ครับ
เมืองอะไรฮะริยาดเจดดะริยาด
เมืองริยาดเมืองริยาดครับ
เห็นบอกว่าไปอยู่
ครับผม
ริยาด
ที่ซาอุนี้ได้
ซึ่งตอนนั้นมีแรงงาน
เหตุการณ์
แรงงานสามแสนคน
ใช่ตอนนั้นรับ
นะฮะ
อ๋อ
แรงงานไทย
แล้วก็ตอนที่ผม จบ กลับมาเนี่ยก็เกิดสงครามอ่าว
โอ
กระทรวงก็ส่งผม้ไปอพยพคนงานไทย
อ๋อเพราะในฐานะคุ้นเคย
ออกจากคูเวตกับอิรักนะฮะโดยไป
ครับ
เออ
กับท่านทูตเฉลิมพลเอกรู้นะที่
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญปัจจุบันนะฮะไปอยู่ที่
ครับครับ
ค่ะๆ
จอร์แดนอยู่ที่อัมมัน
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็มีเหตุการณ์ซึ่งจะว่าบุญหรือกรรมก็ไม่รู้นะฮะตอนนั้นระบบธนาคารเราไม่เชื่อใจเราต้องหิ้วเงินสดไปใส่กระเป๋าเจมส์บอนด์แบงก์
ครับดอลลาร์
สหรัฐนะฮะดอลลาร์ไปแล้วผมก็เหนื่อยมากเพราะว่าต้องวิ่งจากอัมมันไปกลางชายแดนกับคูเวต
อามันจอร์แดนครับคูเวต
ไปคูเวตแล้วก็รับคนงานวิ่งกลับไปกลับมาทุกวันก็เหนื่อยบางวันหนึ่งคนงานมาฝุ่นฝุ่นฟุ้งคนเยอะแยะมากมาย
อา
ผมก็กลัวเงินหายก็นั่งทับกระเป๋าเจมส์บอนด์ตัวเองไว้นะพอไล่ให้คนงานขึ้นรถแล้วพอขึ้นรถเสร็จผมก็เดินขึ้นรถเลยลืมลืมกระเป๋า
<chuckles> ลืมกระเป๋าตายแล้ว เหรอคะ
นะ เสร็จพอนึกขึ้นได้ตายแล้วกระเป๋า
พักครู่หนึ่ง ตกลงจะหากระเป๋าเจอหรือกระเป๋าหาย เดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์กันต่อค่ะ
มาทำงานให้หลวงแต่ต้องเป็นหนี้หลวง
เอ่อสอง
ครับ
สองล้านถือว่าทำกรรมเราเราอาจจะไปขโมยกรรมเงินเขาก่อนในชาติหน้าชาติหลังก็ไม่รู้นะ
ล้าน <chuckles> คิดคิดแบบพระไว้ก่อน
เออก็ถือว่าจบไป
อา ๆ ค่ะ
หาเงินใช้หลวงกันแล้วกัน